Welcome to prephim Channel
Welcome to PPM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับหว่องนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนโอเคก่อนที่จะไปเหมือนเดิมค่ะเสื้อบูมกับเสื้อหว่องนะคะถ้าใครอยากได้นะคะเดี๋ยวบูมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะไม่แพงด้วยแล้วก็เนื้อผ้าดีจริงนะถ้าดูคือดูแบบนี้ดูก็ดูสวยแล้วเห็นไหมเธอ
จริงๆอันนี้มันเป็นแบรนด์นะ AMP หาซื้อได้ใน Shopee ครับในIG อะไรก็ไปหาได้ แต่ว่าไปซื้อใน Shopee กดลิงก์ข้างล่างได้เลย
ได้นะคะเดี๋ยวทิ้งเพราะว่าหว่องซื้อมาจาก
ครับผม
Shopee นะโอเคแล้วก็ทีนี้เสื้อบูมนะคะเสื้อไหมพรมก็เพื่อความอบอุ่นนะคะเพราะช่วงนี้หนาวๆกันเนาะยังไงก็ไปหาซื้อกันนะคะเสื้อไหมพรมสวยๆนะคะ
จริงช่วงนี้หนาวนะมันหนาวแล้วมันก็หายไปพักหนึ่งแล้วมันก็หนาวอีกอะ
ร้อน ก็2 วันก่อนนะก่อนที่เราจะไปอัมพวากันนะอยู่ดีก็วืบลงมาเฮ้ยอะไรวะแล้วบูมไปอัมพวากลับมาใช่ไหมไม่สบายเลยนะเพราะว่าแบบว่าน้ำค้างน่าจะลงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีก็เย็นวืบลงมาเลย
ก็ไปนั่งทำไมถึงตี 2ตี 3ก็ไม่รู้
ด่าเลยค่ะด่าอีกว่องด่าอีกว่องด่าอีก
บอกให้รีบกลับบ้านแต่3 ทุ่มนะ
ด่าอีกนิสัยไม่ดีเลวอะไรอีกอะไรอีก
แล้วไปด่าเพื่อนทำไมแล้ว
ด่ามึง <laughs> โอเคทุกคนมาวันนี้เรามาทำเพลงของวิเราไม่ได้ทำเพลงของเขาเลยมาอุ้ยเป็นปีแล้วมั้งเพราะว่าบุมจำได้บุมเคยทำเพลงของเขาชายหน้ามึน
แล้วก็ battle
Battle ใช่
อัตรานั่นเองครับทุกคน
ชื่อเพลง อ่ะ
ANTLV Another Level
แน่ Another Level นะคะโอเคมาทุกคนเรามาฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ
Man, Ota, I'm telling you, Ota is on another level. I don't know why he doesn't rap anymore.
On another level, on another level, the guns another level, on another level, on another level, we on another level, yeah.
ดู ดู
I heard him call me, yeah.
อัตราอาร์ต
I hate me, crispy, left, on another level, on another level, the guns another level, on another level, we on another level, Tony, yeah. I heard him call me, yeah. I hate me, crispy, left, on another level, born another life is GOAT me. Being greatest motherfucking greater than I've been. สงสัยดิ
ไม่ใช่เพลงไทย
ตาแม่งหายไปไหนแม่งหายไปลงจงงงองลงหรือว่าก็ลองอยู่ในพงไพรีกูต้องคนทำให้เหมือน
ไม่ใช่คนไทยร้องบอกเลย
ไทยแล้วเนี่ย
เดิมนี่แหละกูเดินprofit แต่ละบันตามันในมิสคอลเลจเข้ากูเลยได้ some geek stuff just learn how to fuck to make singing something cinematic ว้าว อาจารย์บอกมึงแม่งโคตรเซียนเลยครับอัตราเวลาเข้าห้องเรียนไม่ต้องเรียนอาจารย์เขาเปลี่ยนให้กูไปสอนนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ
IG rap is now but the rapper มึงยังไม่ฟอกู
้ย
hiphop เขาจะครูไม่เคยลงเพลงกูเลยสักโพสต์คุยไม่มีชื่อกูใน
โอ้
top 5 ก็ไปแก้โพสต์มึงด้วยโค้ชมึงเป็นตำนานยังจ้างอัตราไปโค้ชให้โค้ชมึงด้วย
โอ้โห
เฮ้ยอัตตามาเขียน flow ให้หน่อยดิวะ
เฮ้ย
ได้เลยครับพี่งั้นสบายจิตตาจะได้พิดาแต่ละโฟแต่มันไม่ง่ายเลยสักนิดคนร้ายคนแพ็คที่มันช้ำอยู่กูดีก็ช้ำอยู่กับพามพามดีก็ดีก็ภาพของกูบ้าข้ามเธอได้กับมาพาดไป15ชาติกูโอน
อ๋อ
another level on another level the guns another level
ขนลุกว่ะ อัตราเนี่ย
on another level on another level we on another level yeah I heard him call me yeah I hate me crispy left on another level on another level the guns another level on another level we on another level Tony yeah
จริง คือไม่ใช่ feel คนไทยอะที่รักคือแบบ ว่า ไม่ว่าจะ MV หรือลักษณะท่าทางเขาดูแบบ
I
up level ต่างประเทศ จริงๆสำหรับบูมอะ
heard him call me yeah
อืมอืม
Hate me, crispy, heavily left it.
นี่
กูจะไม่บอกให้เด็กออกโรงเรียนก่อนฝันมึงนั่งว่าออกโรงเรียนเพลงเดินเพียนทำเก็บตลอดใช้เพียงวันเดียวเจ็บก็จอดกระจอกก็จะออกจนเตรียมเรียนจบได้มันก็โหดทำเพลงได้มันก็โหดโหแล้วแต่กูจะเรียนไปด้วยทำเพลงไปด้วยหาเงินส่งตัวเองเรียนไปด้วยนี่กูโหดกว่าปรับเพลงก็ดีแต่มึงดีกันนักเลยเพราะกูปล่อยพวกกาไม่ไปเพลงกันเกลื่อนวนเขาเดิมๆเลยอย่าพอลงแขกมึงเหมือนกันทุกแทร็กทำไม
นี่กูโหดกว่าเปล่า
rap มึงยังเหลี่ยมวะเบื่อมาเพลงมึงเดือดนะแต่เกือบแล้วเกือบซอยดันสึกเสียวพิกลมึง
โอ้
rap เป็นกิจวัตรกู rap เล่นเป็นพระธรรมทำให้คุณภาพห่าง rap เกียรตินิยมบอกว่ากูเก่งแต่ทฤษฎีบอกกูก็มาจนเด่นแต่ออนปฏิบัติเก่งในห้องเรียนห้องซีพวกแรปเปอร์ขี่ลอกกูได้ไอ้สัตว์ตั้งแต่ฝึกหัดนับจากคอนซีกับเลิกพวกเคียกับเปลี่ยนดนตรีซ้อมมา10 ปีไม่มีโชคช่วยเพื่อนกูก็ด้วยเป็นการดังรุ่นรักอะไรถึงคุณในตอนนี้ยังคงต้องรีพัฒนาริชการเป็นตำนานริสลิงซีกิซีดูลิงน้อยไม่งานดีเลยเด่นกว่ามีได้เก่งกว่ามีรุ่นพี่กูวิ่งในเลยซ้ำที่แค่การ rap มีได้ปลงดีทุกๆอย่างพี่บอแม่อีลงปาว่ามีใบประกาศนียบัตรที่กว่ามีบารมีปอมันบาคิดมาตลอดในกับซีตอนนี้ว่าที่จริงแล้วไม่มีขัดสักอย่างทิ้งไปหานี่หนึ่งคิดดีๆคิดอีกทีหนึ่งไอ้ที่กูพูดว่ากูนี่เก่งที่สุดดีที่สุดเลยในปอดพีแล้วพี่ไม่มีใครแทนที่กูได้อันนั้นเดลเวอร์แต่ยังคงวิ่งวนลูปซิ่งวนลูวิ่งชนกับกูทิมคนแห่งสิ้นแรงนั้นนับ
เออ
โหดจัด
เป็นว่าไม่พ่ายแต่กูแพ้มาดังชีวิตแพ้มันไม่ทวนแพ้ในกีตาร์แจ๊สแพ้ในการเรียนดนตรีแพ้ในทีวีและยังคงแพ้ในโชว์มีแพ้ในเดอะเปอร์แพ้ดูรายการที่มี no cap แพ้ใน rap กูแพ้ในดีวีแพ้ในเดอะโฟลว์สุขความไม่แพ้มันก็แค่แพ้ที่ทำให้กูโตเมื่อ3 ปีก่อนกูเคยส่งแค่โนโค rap เพลงยังโงมแน่นอนว่าแพ้เพราะตอนนั้น rap กูยังมี hack in the flow another level pass ส่งที่อยู่ pass ไปรายการไปเลย dash วันที่กูร้องไห้ในรันกับ facts Let's say ตอนแรกกูคิดว่ากูนี่เก่งกูจึงเย็นแล้วทำดึงกูจึงจมในปลาอันนั้นเลยเว้ยเก่งกว่าพวกมึงไงที่บอกว่าเก่งกว่าครูกูว่าไม่ผิดถนัดแล้วมึงเชื่อป่าวว่ากูเชื่อว่าสมมติพวกมึงที่นั่งฟังอยู่ต้องเก่งกว่ากูไอสัตว์
อืม
Another level วันนี้ของกูต่างจากเมื่อวันโปรกูต้องทำให้มากกว่า Another level ใช้การด่ากราด Another level คือกูต้องเก่งกว่ากูคนเมื่อวานนั่งหาก On another level
ปวดหัวเลยอ่ะ
on another level the guns another level on another level
คือความมันนี้แม่งจี๊ดขึ้น สมองมาก
beyond another level Tony yeah I heard them call me yeah I hate me crispy heavily left it on another level on another level the guns another level on another level beyond another level Tony yeah I heard them call me yeah I hate me crispy I on another level.
โอ้ ย
โคตรสุด
รวม skill ของเขา
อันนี้โคตร skill จริงๆอ่ะโหดสุดแล้วอ่ะอันเนี้ยโหดมาก
เฮ้ยทุกคนนะตลาดไม่ออก ปวดหัวอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ไปฟังความคิดเห็นเธอเรา <laughs> จุกอยู่ที่คอ
เราไม่รู้จะพูดอะไรครับเรา
ไปฟังความคิดเห็นใน recap ยุด ตามมาค่ะ